สวัสดีครับร่มกลืนสันติการช่างและโคกหินตั้งจ้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับคลิปนี้นะครับประจำวันที่หกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เราทำการจัดส่งโลตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่ง แปด ห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับ ให้กับบ้าน ตะจันนะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านตะจันนะครับวันนี้วันที่หกนะครับเรามาสองตัวนะครับตัวแรกนะครับ เราจะประกอบใส่รถให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ นี่คุณลูกค้ากำลังเตรียมการปรับแขนนะครับ กำลังจะรอใส่รถนะครับ ตัวแรกนะครับตัวสองนะครับเรา เอาวางไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับวันนี้เรามาสองตัวนะครับเป็นรุ่นเม็ด แปดสิบห้าทั้งสองตัวนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งสองนะครับ เราเอาใส่ตัวนี้รอเอาใส่รถนะครับ แต่ตัวแรกนะครับเราใส่รถเรียบร้อยนะครับลูกค้าเขาจะลองปั่นดูเลยนะครับ ครับ สองตัวนะครับ ระวังตัวไหนวางจริง
นู่นใต้ขาก่อนใต้ขานี่ อีกเออใต้ขานี่ แกะที่เจอเลย แกะออกเลยใช่ไหม
ประกอบเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้นะครับถึงว่าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่ง แปด ห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับให้กับคุณรัญญาแขนอกนะครับตำบลตาจันอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมขอแนะนำวิธีใช้เลยนะครับเรื่อง วิธีใช้ก็คือเบื้องต้นนะครับ หัวเกียร์นะครับเป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่ นะครับหัวเกียร์ใหญ่ของบริษัทฟาร์มเทคโดยตรงนะครับนี่มีมีมียี่ห้อของบริษัทโดยตรงนะครับ นี่บริษัทฟาร์มเทคนะครับเป็นหัวเกียร์ใหญ่นะครับเฟืองแบบเฉียง ลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสนะครับเฟืองเฉียงนะครับเป็นลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดี นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทฟาร์มเทครุ่นใหม่ก็คือจะดูตรงนี้นะครับนี่จะมีจุกเกลียวดูรุ่นเก่าจะเป็นจุกยางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ละรุ่นใหม่จะเป็นจุกเกลียวแล้วก็ห้องโซ่ นะครับห้องโซ่เป็นโซ่แบบเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับแบบข้อหนาหนาพิเศษไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ ไม่ต้องตั้งโซ่ระบบตั้งโซ่อัตโนมัติไม่ต้องตั้งโซ่นะครับ นะครับฝาฝาท้ายนะครับด้านหลัง นะครับฝาฝาท้ายเป็นรูปตัว เอส นะครับฝาท้ายเป็นรูปตัว เอส S curve ปาดดินเรียบปั่นได้ทั้ง น้ำ นาน้ำและนาแห้งนะครับปั่นได้ทั้งไร่และนา นะครับเป็นรูปตัว S นะครับเป็น Predator Predator นะครับ Super Gen T นะครับ Super Gen T นะครับตัวเก่าจะเป็น Super Fast ตัวใหม่เป็น Super Gen T นะ ครับ
S Plus มี Super Fast S Plus
นะครับ ครับเป็นรุ่น เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า ซี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับใส่รถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับราคาหน้าวันที่หกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดอีกอย่างหนึ่งครับจะมีตาแมวดู ระดับน้ำมันแล้วนะครับตาแมวดูระดับน้ำมันรุ่นเก่าไม่มีนะครับ รุ่นใหม่จะมีตาแมว นะครับฝั่งทางด้าน ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็น เป็นขาสกีสองชั้นนะครับของทางบริษัทฟาร์มเทคขาสกีสองชั้นชั้นแรกและชั้นสองนะครับแล้วก็ทำหัวจระบีมาให้จากทางร้านเรา โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับจะทำหัวจระบีมาให้ทุกตัวนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับแล้วก็ใส่น้ำมันมาให้หน่อยนึงแล้วมีจระบีด้วย นะครับแล้วก็มาทางด้านหน้านะครับ เรื่องการรับประกันนะครับรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท นะครับมีปัญหาโทรเข้าบริษัทได้หรือโทรหาผมได้นะครับมีปัญหาเรื่องการใช้งานเรื่อง ซีลรั่วหรืออะไรต่างๆนะครับโทรเข้าบริษัทได้เลยได้หนึ่งปีนะครับนับจากวันที่
ฮัลโหล จ้ะโอเคมาถึงบ้านแล้วเนาะ
นับจากวันที่ซื้อไปนะครับแล้วก็มีแผ่น
ยังส่งของยังลงของไม่เสร็จเลย
เพจสินค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใบโรตารี่ของเรานะครับ
ป้าดวงไปรับเนาะ โอเคแม่ก็เลยโทรบอกป้าดวงป้าดวงจะเข้าตลาดพอดีก็เลยป้าดวงไปส่งให้
นี่หนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษจากทางบริษัทนะครับหนาเจ็ดมิล นะครับเรียงตัวสวยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก้าแถวปั่น
โอเค
เก้าแถวปั่น นะครับ
เอออยู่
ข่าวดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสามารถซื้อ เงินผ่อนได้แล้วนะครับที่บริษัทสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใด สนใจสินค้านะครับแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถโทรสอบถามเราได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับแล้วเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือเบื้องต้นนะครับเข้าพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับพิมพ์คำว่า
ถามแนะนำต่อได้เลยค่ะ
สินเชื่อศักดิ์สยามสาขาที่ให้บริการนะครับแล้วก็กรอกจังหวัดเข้าไปนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับแล้วก็จะมี
ใกล้ๆบ้าน
สาขานะครับเลื่อนด้านล่างนะครับก็จะเลื่อนดูว่าจะมีสาขาไหนอยู่ใกล้นะครับเราเลือกสาขาที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ
อ่ะ
ครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเห็นสินค้าแล้วเป็นยังไงครับ
ดีจ้ะ
ดีจ้ะ
อืม
เอาไอ้พูด
ครับเอได้ได้ได้เบอร์โทรมาเราเรามาจากช่องทาง TikTok เนาะใน TikTok โอ้ในในช่องทาง
ใช่จ้ะ
TikTok คนก็จะเห็นน้อยมากนะครับส่วนมากจะเห็นในช่องทาง YouTube นะครับตอนนี้เราดีใจนะครับเห็นในช่องทาง TikTok แสดงว่ามีคนติดตามและเห็นเราอยู่นะครับเห็นรถลี่ของเรานะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ต้องการเนาะ
จ้ะ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วรู้สึกเป็นไงครับเห็นสีสันหรือเห็นรูปร่างเสื้อทรงแตกต่าง
สวยรูปร่าง ทรงดีจ้ะ
น่าจะใช้ทนเนาะ
อื
จ้ะ
ครับ
ม
ถ้าเกิดใช้ดีนะครับฝากช่วยแนะนำเพื่อนบ้านหน่อยเนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ
กดกดกดไลค์เห็นไหมคะ